วงเสริมบารมีนะครับขอโชคขอลาภนะครับท่านเดินเข้าทางด้านซ้ายนะครับ
วันนี้เราอยู่ที่วัดนะครับ
แล้วเวียนไปทางด้านขวานะครับ
ปากน้ำโจ้โลนะครับ
เป็นทักษิณาวัตรนะครับรอบต้นโพใหญ่นะครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่ที่สองนะวัดที่สองที่เรามานะ
แผ่นทองนะครับให้ท่านใช้ปิดพระประจำวันเกิดของท่านนะครับรอบต้นโพใหญ่จะมีพระประจำวันเกิดของท่านอยู่นะครับเกิดวันไหนนะครับ
โบสถ์สีทองทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ครับมาก
ให้ท่านปิดวันนั้นนะครับ
พ่อครับ เป็นโบสถ์สีทองทั้งหมดเลยนะครับที่นี้
พระปางป่าเลไลนะครับ เรียกว่าปางราหูนะครับ หรือพุธกลางคืนนะครับ อันมีพระราหูหรือเทพอสุรินทราหูนะครับ เป็นเทพหรือเทวดาประจำพระปางป่าเลไลนะครับท่านที่มีชงหรือว่าดวงไม่ค่อยดีนะครับ อันเกิดจากพระราหูนะครับ
อันนี้ก็ไหว้ขอพรนะครับ
พระศุกร์เข้าพระเสาร์แรกนะครับทำอะไรแล้วก็ประสบผลสำเร็จนะครับ
มีวงล้อพาโชค
ให้ท่านไหว้พระปางป่าเลไลนะครับ
ลอดท้องช้างนะครับขอพร
อานุภาพของพระปางป่าเลไลนะครับ จะปกปักรักษาและคุ้มครองท่านนะครับ ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ อันเกิดจากพระราหูนะครับ
สวยมากนะครับที่นี่เป็นทอง
ขอเชิญนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไหว้พระปางป่าเลไลใต้ต้นโพใหญ่ด้านนอกนี่นะครับ ลอดใต้ท้องช้างเสริมดวงเสริมบารมีนะครับขอโชคขอลาภนะครับ ที่ท้องพระประจำวันเกิด
ทองทั้งหมด
เอาอ้วนสาธุก่อน
ของท่านนะครับรอบต้นโพใหญ่นะครับ
อาสาธุ
ธุครับเอ้ยธุ
สีทองทั้งหมดเลยนะอ๋อเป็นเท้าเวทหน้าเทพนะที่นี่ ไม่ต้องรีบไหวเดี๋ยวเพื่อปลดปาน ปลดปานไง ผมต้องไปรับ ลูก
มีผมบ้านน่าจะลงมาว่ะพี่หนุ่มนอกเขา
ท่านที่เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ
เมย์ไปเอาดิเมย์ ไปเอาปลดปานมาก็ได้หรืออุ้มนี่เดี๋ยวไปเอาเอง
เมื่อท่านจะเดินทางกลับนะครับ
เออ เอาลูกมาดีกว่า
ทางวัดปากน้ำโจ้โล้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ
เย็น วัดปากน้ำโจโลนะครับ ฉะเชิงเทรานะอยู่ติดกับวัดแจ้ง เป็นทองทั้งหมดเลยนะที่นี่ รับลูกสาวก่อน นะครับเพราะว่าด้านในเย็นเย็นมากนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูรีวิวให้ดูนะครับ แต่ละจุดนี้สวยมากนะครับ ก็มี 3-4 จุดนะของที่วัด เดี๋ยวพา ถ่ายให้ดูนะครับ ไหว้ขอพรนะครับ เดี๋ยวถอดเบาเบาเสียงหน่อย โอเคไป ถอดเลยถอดกับพ่อก็ได้ เริ่มไป นี่ ไปแล้วเข้ามาแล้วสวย ดูดิทองหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราพาลอด ใต้ฐานพระนะครับ นี่นะครับลอดใต้ฐานพระ มีบรรยากาศข้างในนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลอดใต้ฐานพระเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ด้านนอกนะครับนอกโบสถ์ นะครับสวยอลังการมากนะครับที่นี่ เป็น สีทองทั้งหมดเลยนะครับ ทองยันด้านในนะครับ วัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ จุดชมวิวนะครับแม่น้ำ นี่นะครับ สวยมากนะครับ ปะปานมาหาพ่อเร็ว บรรยากาศสวยนะครับสวยจริงๆนะครับ เดินลอดใต้ท้องช้าง เข้าซ้ายเวียนขวา เดินตามเข็มนาฬิกา3 รอบ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไหว้พระ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับลอดใต้ท้องช้างนะครับแล้วก็เดินวน ต้นโพนะครับ3 รอบ ต้นโพนะครับ มีบรรยากาศนะครับสวยเลยนะครับ ใครไม่เคยมาลองมา กันนะครับ ต้นโพใหญ่ เนี่ยเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์ สีทอง โอเคนะครับ
ขอเชิญนะครับท่านที่เดินทางมาทำบุญไหว้พระที่วัดปากน้ำโจ้โล้นะครับ
เดี๋ยวพาไปดูอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไหว้พระปางป่าเลไลใต้ต้นโพใหญ่ด้านนอกนี้นะครับ
อันนี้นะครับ อยู่ในห้อง เป็นลายแต่ละ เหมือนแต่ละภพนี่ครับอันนี้เหมือนเป็นลายสวรรค์นะครับ นี่ ก่อนกลับก็เดี๋ยวพาดูนะครับ นี่นรกนะครับ อันนี้ร9นะครับนี่ บรรยากาศด้านในนะครับสวยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว พบกันใหม่นะครับว่าเราจะไปวัดไหนอีกนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา ไม่ได้มุสาวาทาที่วาจาว่ารักออกไป คำสัญญาที่พูดออกมาและเล่นจากใจ เพียงตาที่ข้านั้นว่าจะอยู่จะไกลและฟ้า